สวัสดีค่ะคนราศีกันย์เจอกันอีกเช่นเคยเนาะเดือนมีนาคมนะคะดูดวงรายเดือนของคนราศีกันย์ คนราศีกันย์ก็เป็นคนที่เกิดอยู่ระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะหรือคนที่มีลัคนาอยู่ลัคนาราศีกันย์ก็ดูคลิปนี้ประกอบกันนะคะใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ลัคนาอะไรเนาะ ถ้าอยากรู้ก็ไปทิ้งข้อมูลไว้ในใต้คลิปที่เป็นคลิป เช็คลัคนานะคะเดี๋ยวจะช่วยเช็คให้นะคะเผื่อว่าเราไปดูดวงกับหมอดูท่านอื่นๆนะคะ ฟังคลิปอื่นๆของหมอดูท่านอื่นนะคะที่เขาใช้ลัคนาเป็นหลักเราก็จะได้เลือกถูกนะว่าเราจะไปฟังคลิปไหนนะคะก็ไปทิ้งข้อมูลไว้นะใครที่ยังไม่รู้ลัคนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในเดือนมีนาคมนะคะ ไพ่มาบอกอะไรคนราศีกันมั่งเนาะ ฟังไว้เป็นข้อคิดเป็นข้อ ควรระวังในการใช้ชีวิตนะคะฟังแล้วห้ามเครียดนะคะ มาดูว่า ไพ่มาบอกอะไรมั่งนะ The Star นะคะโอ้โหดาวระยิบระยับมาเลยทีเดียวโดยอิทธิพลของ The Star เนี่ยนะคะชาวราศีกันย์ก็จะเป็นช่วงที่มีจิตใจที่เรียกว่าเป็น ช่วงสบายๆเลี้ยงๆอ่ะ เป็นช่วงที่มองโลกที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่มองโลกในแง่ดีนะคะ คือเป็นช่วงที่ไม่คิดจะไปสู้รบปรบมือกับใครนะคนราศีกันย์เป็นช่วงพักรบว่างั้นเถอะ แต่จะพบรักหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นี่ต้องคอยลุ้นกันนะ มีไพ่6ถ้วยเข้ามาด้วยไอ้นี่เป็นตำแหน่งสิ่งที่อยู่ในใจคุณนะเนาะมันรวมกันพอดีกับตัวนี้นะคะไอ้6ถ้วยนี่ก็จะสื่อถึงความ เป็นในลักษณะที่เป็นอ่อนโยนเป็นโอบอ้อมอารี เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ มีความรักเผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้างเนาะซึ่งโดยปกติคนราศีกันน่ะก็จะเป็นคนเป็นราศีที่ค่อนข้างมีน้ำใจอยู่แล้วล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อยก็แล้วกันนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เมื่อไม่นานมานี้นะเด็กถือไม้เท้านะคะเด็กคนนี้ นะคะ ก็ อาจจะเป็นในลักษณะที่ อ่อนอาวุโสกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือมีคุณวุฒิอ่อนกว่าคุณนะคะเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ นำเรื่อง นี่นำเรื่องเป็นตัวจี๊ดนำเรื่องวุ่นวายใจมาให้คุณนะคะนำเรื่องไม่สบายใจมาให้นะคะ เนี่ยเป็นตัว ทำไม่ใช่สร้างเรื่องคือเรื่องของเขาอะทำให้คุณไม่สบายใจคุณเครียดเนาะ นะคะซึ่ง ก็เป็นไปได้ว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับงานนะ แล้วมันก็เลยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อ่อนอาวุโสกว่าทั้งอาจจะอ่อนวัยกว่าอ่อนคุณวุฒิกว่านะคะเป็นคนนำปัญหามาให้นะคะ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะอ่อนวัยกว่า นะคะ <coughs> นี่มาดูสถานการณ์ปัจจุบันดีล่ะ มีเกณฑ์ที่จะต้องมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะคะแต่ว่าการตัดสินใจนี้ค่อนข้าง คือคิดลำบากอะตัดสินใจลำบากนะคะ เพราะว่ามีมูล จบด้วยนะคะแล้วก็มี9ดาบ นั่งอยู่บนหัวด้วยนะคะคือด้วยตัวนี้เขาก็งงของเขาอยู่แล้วนะยิ่งมี2ตัวนี้เพิ่มเข้ามาเพิ่มความงงเข้าไปอีกซุปเปอร์งง triple งงนะงงกำลังสามอ่ะ นะคะมันจะเป็นถ้ามีเรื่องต้องตัดสินใจคือจะเป็นช่วงที่ตัดสินใจลำบากอ่ะมันคลุมเครืออยู่มันยังงงงอยู่ มันยังลังเลคือไม่รู้จะเอายังไงนะคะ หรือมันมีสถานการณ์ถ้าไม่ใช่เรื่องที่ต้องตัดสินใจนะมันมีสถานการณ์ที่มันมีความคลุมเครือ มันมีความขัดแย้งนะคะมีเกณฑ์ที่ จะมีปัญหากับคนรอบข้าง คนรอบข้างมีปัญหานะคะคือตัวคุณเองเนี่ยคุณโอเคเลยนะ คุณดาวระยิบระยับเลยนะแต่ว่าคนรอบข้าง นะคะมีปัญหา มันมีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ ลักษณะเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างคุณนะคะให้ระวังเรื่องของ การขัดแย้งการทะเลาะวิวาทกันด้วย มันมีเกณฑ์ที่จะเป็นอย่างนั้น แล้วตัวจบเราก็ สนับสนุนไปทางนั้นด้วยนะคะ นั้นไพ่มันบ่งชี้ไปทางเรื่องของความบาดหมาง ความ คือการนินทาว่าร้ายกันอย่างเงี้ยนะ ค่ะ นั้นคนรอบตัวสิ่งแวดล้อมคนรู้จักจะสร้างปัญหา มาให้คุณนะคะหรือตัวคนรอบข้างเองมีปัญหานะคะ แล้วก็จะเป็นปัญหาแบบปัจจุบันทันด่วนด้วย นะคะเกิดปัญหาขึ้นมากระทันแล้วมันก็ <coughs> เกิดปัญหาขึ้นมากระทันหันนะคะแล้วมันก็กระทบ มาที่ตัวคุณนะคะทำให้คุณต้องกลุ้มคุณต้องเครียดคุณต้องคิดมากนะคะ นั้นถือว่าเป็นเดือนที่คนรอบข้างมีปัญหาสร้างปัญหามาให้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่พึงระวังอย่างที่บอกเลยอะพึงระวังเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับผู้คนเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเก้าดาบก็ขึ้นตำแหน่งตรงนี้ครอบครัวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งคนรอบข้างนะคะ Tower นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งเรื่องของ ความสัมพันธ์ของในครอบครัวเพื่อนร่วมงานเจ้านาย ตำแหน่งนี้เป็นเจ้านายด้วยนะ งั้นระวัง ความสัมพันธ์กับเจ้านายเป็นพิเศษหน่อยก็แล้วกันนะคะ <coughs> อาจจะมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆหน่อยก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าถึงแม้จะมีปัญหายังไงก็ตาม โดยไพ่ตัวตนของคุณเนี่ย คือ ปัญหาอุปสรรคตรงเนี้ยนะคะ คุณก็จะยังคง เป็นตัวคุณอะคนราศีกันย์เป็นคนราศีที่ มีความเข้มแข็ง เป็นราศีที่มีความจริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะผ่านปัญหาไปได้นะคะ ถึงแม้มันจะหืดขึ้นคอก็ตามนะ แต่คุณก็จะผ่านไปได้นะคะ ผ่านไปได้โดยต้องอาศัย ความแน่วแน่นะคะ ความแน่วแน่ ซึ่งคุณมีอยู่แล้วล่ะนะคะ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาเข้ามาเราก็ตั้งรับเราก็แก้ไปนะคะ จะผ่านไปได้อยู่ แต่ว่าอาจจะหืดขึ้นคอหน่อยก็ไม่เป็นไร ค่ะ ไพ่สองดาบกับไพ่สองไม้เท้า บ่งบอกว่ามีเกณฑ์ คือถ้าคุณต้อง มีเรื่องที่จะต้องติดต่อสื่อสารอะไรเงี้ยนะ มันมีเกณฑ์ที่มันจะมีปัญหานะคะ โดยเฉพาะ ที่จะต้องติดต่อสื่อสาร ร่วมงานกับการต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจ จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกันได้นะคะ เนี่ยก็ระวังหน่อยละกัน ใครที่ต้องติดต่อ ทำงานร่วมกับต่างประเทศอะไรเงี้ยนะ ก็ดูแลการติดต่อสื่อสารตรงนี้ให้มันดีก็แล้วกันนะคะ บางที ส่ง สินค้าไปแล้วเขาอาจจะไม่ได้รับ เราก็เข้าใจว่าส่งไปแล้วแล้วก็แล้วไป เพราะฉะนั้นตามเช็คดูให้ดี ส่งเมลไปแล้ว ส่งจดหมาย ส่งอะไรไปแล้ว เพราะฉะนั้นตามเช็ค เป็นระยะระยะด้วยนะคะ อย่าเพิ่งวางใจ มันมีเกณฑ์ที่มัน จะมีปัญหาเนาะ นะคะ เกิดความล่าช้า เกิดการติดขัดนะคะ สถานการณ์การเงินเป็นไงมั่ง การเงินก็ สตาร์กับ7เหรียญนะคะ ได้รับ ผลจากงานที่ลงแรงไว้ นะคะ เพราะฉะนั้นผลเริ่มจะได้เก็บเกี่ยวกินละตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเงินมีอะไรจากการที่เราได้ทำงานไปแล้วเนี่ยเข้ามานะคะ แล้วก็มีหนทางที่จะหารายได้เพิ่มนะคะ ไม่แน่อาจจะมีคน มาชักชวน ให้ไปทำงานนะคะ หาช่องทางหารายได้เพิ่มให้เรานะคะ คือ สายเนี่ยดีมากเลยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นสายที่ ถือว่าค่อนข้างดีเกี่ยวกับการงานการเงินนะคะโอกาสโชคลาภที่จะเข้ามานะคะ รายได้ส่วนใหญ่ก็ส่วนมากก็มาจากการทำงานเนาะนะคะมาจากการทำงานนะคะแต่ว่าก็ ยังมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอยู่โดยไพ่เดอะสตาร์ตัวนี้นะคะกับตัวนี้นะคะนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีหรือมีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะมาหาเรา ไพ่อนาคตหนึ่งไม้เท้าบอกว่ามันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะหรือได้รับถ้าเป็นด้านการงานก็อาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆหรือมีคนมาชวนไปทำงาน ใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะมีหาลู่ทางมาให้เรานะคะบางคนที่ทำธุรกิจ ก็อาจจะได้หุ้นส่วนนะคะได้หุ้นส่วนใหม่ๆได้คู่ค้าใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโชคทางด้านการงานเนาะไพ่ตัวเนี้ยนะคะไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยเป็นโชคทางด้านการงานนะคะแต่ว่ามี9ดาบประกบอยู่ตรงนี้เนาะ9ดาบเนี่ยจะสื่อว่ามันจะมีเรื่องเครียดเรื่องปวดหัวเข้ามาอยู่นะ มีเรื่องผิดหวังไม่ได้ดังใจเข้ามาเหมือนกันนะ แล้วประกอบกับ ไพ่สรุปเราก็เป็นไพ่ปวดหัวเหมือนกันมูลนะคะแต่ว่าสองอันนี้มันเป็นลักษณะที่คือปัญหามีอยู่แต่ว่า คิดมากด้วยนะคะเป็นไพ่คิดมากสองอันเนี้ย9ดาบกับมูลเนี่ยเป็นพวกวิตกกังวลวิตกจริตไปด้วยนะคะปัญหามีแล้วแถมวิตกจริตไปด้วยมันก็เลยเพิ่มเข้าไปอีกนะคะอันจะมีเรื่องที่เข้ามาให้เรากลุ้มนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา จะต้องทำก็คือ อย่าวิตกจริตให้เกินพอดีนะคะเอาที่คือกลุ้มเป็นเรื่องๆไปอย่ากลุ้ม ล่วงหน้าไป 3-4 เรื่องนะคะเพราะฉะนั้น ดูแลเรื่องความคิดให้มันดีนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะฟุ้งซ่านมีเกณฑ์ที่จะคิดมากนะคะ <coughs> แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามคิดว่าเรื่องปวดหัวนะเข้ามาแน่นะคะมันจะมีเรื่องให้คิดมีปัญหาเข้ามานะคะตำแหน่งเก้าดาบอย่างที่บอกตอนแรกเนี่ยเนาะ มันอยู่ในตำแหน่งของครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องกลุ้มใจ เกี่ยวกับเรื่องของในครอบครัวนะหรือว่าครอบครัวทำให้เรา เครียดนะคะมีปัญหาของคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวมันเป็นเรื่องใกล้ใจเนาะนะคะจะบอกว่าเฮ้ยอย่าเครียดคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกเรายังเป็นปุถุชนอยู่เนาะแต่ว่าก็อย่าไปเครียดให้มันแบบจนเสียจริตก็แล้วกันนะคะคือ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเราก็ช่วยเท่าที่เราสามารถเนาะอย่าเอาเรื่องของ พี่เอาเรื่องของน้องมาเป็นเรื่องของตัวเองเราช่วยในฐานะที่ช่วยได้นะคะก็ทำให้มันเต็มที่นะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาปัญหามาเป็นปัญหาของเราอันนั้นเรา คือมันอาจจะเยอะเกินไปแล้วมันจะไม่ส่งผลดีกับเราเนาะนะคะ งั้นปัญหาของใครก็ให้เขาแก้ก่อนถ้าเขาแก้ไม่ได้เราก็ช่วยเท่าที่เราจะสามารถเนาะทำเต็มที่ก็แล้วกันนะคะ อ่ะ นอกจากนี้มีอะไรอีกอะเรื่องในครอบครัวพูดไปแล้วเนาะ นี้มูน เก้าดาบแล้วก็ Tower เนี่ยเนาะ ให้ระวังเรื่องของการถูกนินทาว่าร้ายนะ การถูกเพื่อนคิดไม่ซื่อคนรอบข้างคนรู้จัก คิดไม่ซื่อหรือมาหลอกเราอย่างเงี้ยนะ มาโกงเราอย่างเงี้ยนะคะมันมีโอกาสไพ่3ใบเนี่ยมันสื่อไปทางนั้นนะหรือมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะซึ่งไอ้เจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยอาจจะเป็นคนในครอบครัวเราหรือคนที่เรารู้จักนะคะคือตัวคุณเนี่ยคุณโอเคอยู่คุณแข็งแรงดีอยู่แต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยจะมีปัญหาเนาะนะคะ งั้นก็ ระวังแล้วกันนะคะดูแลคนในครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลพี่น้องนะคะเพื่อนเรานะคะ ก็ระมัดระวังกันแล้วกันโอเคเนาะอันนี้คือเรื่องราวของคนราศีกันย์ ในเดือนมีนาคมนะคะก็มาเล่าให้กันฟังเนาะ ค่ะ มีเรื่องไหนที่ต้องระวังมีเรื่องไหนที่จะต้องเตรียมตั้งรับนะคะก็ฟังไว้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเนาะค่ะ อ่ะ ก็ต้องขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามดูคลิปทุกเดือนทุกเดือนเลยเนาะนะคะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะก็ถ้าไม่ชอบก็ต้องขออภัยเนาะนะคะ ก็ ต้องเรียกว่าอะไรคือ ต้องขอบคุณคนฟังเนาะถ้าแม่หมอทำคลิปแล้วไม่มีคนฟังโหก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรก็หวังว่าคลิปเนี่ยจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับคนฟังนะคะ แล้วก็ คือเราก็ เรียกว่า ตอนนี้ปีกว่าแล้วเนาะทำคลิปมานะคะเพราะฉะนั้นคือถึงแม้ จะอะไรก็ตามแม่หมอก็มาทำคลิปเหมือนเดิมนี่แหละนะคะถึงแม้จะคือบางที ก็มีคอมเมนต์ไม่ดีบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าเป็นปกติวิสัยของมนุษย์เนาะนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็มีคอมเมนต์ที่ดีมาช่วยพยุงจิตใจอยู่นะคะอ่ะก็ไม่ว่ากันเนาะไม่ว่ากันนานาจิตตังนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันเดือน หน้าเนาะเดือนเมษายนนะคะเดี๋ยวมาเล่าให้กันฟังอีกเช่นเคยว่าชีวิตจะมีทิศทางไปแบบไหนนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ